หลังกระดูกทับเส้นไม่หายสักที เพราะพูดแบบนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ครับหากคุณเป็นเรื่องการปวดหลังปวดหลังล้าลงขาเป็นกระดูกทับเส้นครับคุณกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดกดจุดก็แล้วตอกเส้นก็แล้วจัดกระดูกก็แล้วแม้กระทั่งผ่าตัดก็แล้วอาการคุณไม่ดีขึ้นครับสิ่งที่คุณเริ่มคิดเริ่มพูดกับตัวเองคืออะไรครับโรคนี้คงไม่หายคงก็จะมาบอกคนอื่นว่าเออโรคนี้คงเป็นกรรมเก่าคนข้างบ้านจะบอกคุณว่าเออคุณทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉันรักษามาก็อาการไม่ดีขึ้นคุณก็ต้องแบบไปหาเอ่ออะไรต่างๆนานาของคุณแล้วทำให้อาการคุณไม่ดีแล้วคุณรู้สึกว่าเออฉันคงเป็นกรรมของฉันคงทำอะไรไม่ได้แล้วฉันคงต้องทั้งทำใจแล้วคุณก็บอกตัวเองแบบนี้บางคนก็บอกเป็นโรคคนแก่บ้างเป็นทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วผมถามตรงๆตรงนี้เลยครับการที่คุณยิ่งพูดแบบนี้ยิ่งรู้สึกแบบนี้อาการคุณดีขึ้นจริงนะครับ มันไม่ดีขึ้นเลยถูกต้องไหมฮะมันทำให้บางครั้งอาการคุณกลับรู้สึกแย่ลงด้วยซ้ำและบางครั้งเวลาคุณปวดขึ้นมาคนไข้ของหมอซันกว่าเก้ากว่าเคสมีบางเคสที่หมอซันรักษาบอกว่าอยากฆ่าตัวตายเลย ซึ่งมันไม่ถูกต้องเลยว่าจะได้ไม่ต้องมาจบๆให้มันไปผมถามจริงนะและถ้าการที่คุณไปจริงๆแล้วมันโอเคจริงนะฮะครอบครัวคุณจะเป็นยังไงชีวิตคุณจะเป็นยังไงคนในบ้านพ่อแม่ลูกของคุณจะเป็นยังไงมันไม่โอเคเลย สู้คุณพูดกับตัวเองว่าเออเดี๋ยวฉันต้องดีขึ้นปวดได้ต้องหายได้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ฉันไม่หายเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันต้องดีขึ้นแน่นอนคุณพูดกับอย่างนี้ตัวเองซ้ำๆครับและผมรับประกันได้เลยฮะนี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่หมอซันสอนใน iCare หก และมีหลายๆเคสเอามาใช้กับตัวเองอาการดีขึ้น ลองทำดูสิครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันหมอซันหมออาจารย์สวัสดีครับ